สวัสดีครับผม ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศอ่า
แม่ไปบูชา
บูชาพระพิฆเนศมาไว้บ้านสักองค์หนึ่งนะคะ
วันนี้แม่เป็นโชเฟอร์เลย
<laughs>
ขับม่วนก่อนรถอ่ะ
โอเค ได้อยู่สบาย โอนให้แม่แหนอ <laughs> ค่ะวันนี้ตื่นตีสี่ตื่นมาเสตีห้าอุ่นหอนึ่งนะวันนี้ไปวัดมันออกพรรษาไงคะ แล้วก็ตีห้าครึ่งไปกัดเจ้า ไปซื้อข้าวนึ่ง ไปซื้อผลไม้ แล้วก็สวยดอกไม้นะคะ จากนั้นปิ๊กมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปวัดนะคะ ไปทำบุญช่วงเช้าไปต้านขันเข้าไปทำบุญไปภาวนาศีลสมาธิปัญญา แล้วจากนั้นก็มากินข้าว กินข้าวเสร็จก็ไปหาซื้อสังฆทานซื้ออย่าง วันนี้เปิ้นทำพิธีสืบชะตาปีเกิดนะเจ้าก็คือปีชวดหรือปีหนูคือปีเกิดของแม่
อ่าขับรถ
นะคะ แล้วก็ปีวอก วอกคืออะไร วอกคือลิงนะสองปีเกิด วันนี้แม่ก็ทำบุญเรียบร้อยละ สืบชะตาสืบปีเกิดของแม่เป็นปีชวดปีธาตุน้ำวัดพระธาตุจอมทอง อันนี้ชวดมันท้องว่าปีชวดปีหนู หนูเงินหนูทอง <laughs> หนูเงินหนูทอง มีความสุขค่ะ บาย go go go
นี่เป็นจอดซ้ายแล้วนะ
อ๋อโอเคเออเออเออโอเคโอเค
อ่ากาแฟอินทนนท์
มาถึงแล้วนะคะ กาแฟสดอินทนนท์เพื่อแม่ตัวเดียวก็
เอาอย่าง
เอสเปรสโซ่เนี่ยใครหลับละ
นี่ครับมาเงินเป็นหนึ่งร้อยบาท ซื้อกาแฟสองแก้ว
Normal temperature.
วันนี้เอาเอสเย็นเพิ่มแผ่นแก้วนะครับ
ครับผมร้านปกติไง
ครับ ครับ นี่ ได้แล้วนะครับนี
มาเลยครับอันไหนของแม่
่ อ่าเอสเย็น
ขอบคุณครับ
ก่อนเนอะรอดไหมเนี่ยแม่อ่ะ
โอเค ขอเติมพลังก่อนนะเจ้าตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้ววันนี้ ขอใส่ พลังนิดนึง วันนี้แม่เป็นโชเฟอร์ให้ลูกบ่าว อืม
เดี๋ยวถึงปุ้นก็ถ่าอาแถมเนาะ
โอเคพักเลย เข้าซอยนี้แล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นทาง พิพิธภัณฑ์ พระพิฆเนศ ตรงนี้ใช่ไหม อ่า เรามาถึงแล้ว พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศ ภูมิเทวาลูกมาดีภูมิเทวาลูกมาดีภูมิเทวาลูกมาดีนะ
เออก็โอ้ย อ่า
ใช่ถึงแล้วนะคะจอดไหนดีต่อเขาได้ไหม
พูดเลยหน้าพูดเลย
เดี๋ยวลงไปไหว้พระ รวดบูชาองค์พระพิฆเนศ ใส่แมสก่อนเพื่อป้องกันตัวเอง เราต้องไม่ประมาท กาดอย่าตก สาธุเข้ามาขบเอาไหว้สาก่อนนะเจ้าไหว้สาธรณีเจ้าตีเจ้าดินเตบุตรเทวดาปุยหะไหน
ตีละครั้ง
ฮ่าเนาะวนหนึ่งรอบ มา ติวระฆัง
ท่านที่มาใหม่เชิญด้านนี้เจ้า
นะคะ
กรุณาถอดรองเท้า แล้วเคาะระฆังคนละหนึ่งครั้ง จุดกำยานคนละหนึ่งอัน เอาลงที่แถวราชาด้านหน้าองค์พระพิฆเนศแล้วเข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในได้เลยเจ้า
เออ เจ้า อ่า
ท่านที่มาใหม่เชิญด้านนี้เจ้ากรุณาถอ่ดรองเท้า
สามสิบหกจุดสี
แล้วเคาะระฆังคนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ อ่ะจุดกำยานเนาะ แม่เอาสีอะไรดีสีฟ้าวันศุกร์
ใกล้ๆ
ที่มาใหม่เชิญด้านนี้เจ้า
ไว้ในนี่ค่ะ
เออ
กรุณาถอดรองเท้า
ยาน
ท่านที่มาใหม่เชิญด้านนี้เจ้า
ตามมานะ
เอาลงที่แถวราชาด้านหน้าองค์พระพิฆเนศแล้วเข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในหนึ่งครั้ง
ค่ะ
จุดกำยานคนละหนึ่งอัน เอาไว้ที่ฝาบูชาด้านหน้าองค์พระพิฆเนศ แล้วเข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในได้เลย
โอมสีคเนสยะนะมหาโอมสีคเนสนี่หนึ่งร้อยเนาะ
เจ้า
ค่ะแม่เอาชุดหนึ่ง
แม่ด้านหลังนี้นะคะ
ค่ะ
เจ้า ขนมก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนะคะ ไปเดี๋ยวเข้ามา
ถ้าเราทานเลยนะคะ
ค่ะ
เชิญด้านในเจ้า เตรียมของรองเท้า
ค่ะ
ตั้งใจมององค์พระพิฆเนศผมสวดขอพรให้เรานะครับ โอ
จับ
ม
ก่อนขอมาไหว้สาองค์พระพิฆเนศ
วายกตุ
เพื่อที่จะมาบูชา
จิมหากายา
องค์พระพิฆเนศไปประดิษฐานไว้ที่บ้านสักองค์หนึ่งนะคะ
สุยโกติสมา
เนาะขอ
ประภา อธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเราและครอบครัวของเรานะครับ
สาธุขอข้าเจ้าได้พิพเจ้า
เรานำกลับไปใส่ไปบูชาเราใส่กำไลทำอะไรก็จะมีแต่กำไลนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วธูปเทียนเนี่ยของเราจะบูชาตรงนอกของกรรมจะเป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิดของเรานะครับเราจะบูชา
เจ้า
ขนมนมถวายเรียบร้อยแล้วก็ปิ๊กคืนไปกินเป็นมงคลครับเรียบร้อยครับผม
เจ้าขอบคุณ ไปข้างนอก จากนั้น
ตั้งใจ
เราจะจุดธูปจุดเทียน นะคะ เดี๋ยว มา
แล้วเข้าไปกราบไหว้ขอพรข้างในได้เลยเจ้า
ตอนนี้ก็ จุดธูปเทียนกันนะคะ ที่เราบูชาข้างในออกมานะคะ แล้วก็มีเข้าที่จุด โอมสีคเนสยะนะมะหะโอมสีคเนสยะนะมะหะโอมสีคเนสยะนะมะหะ เดี๋ยวเราจะไปที่ พระพิฆเนศ บูชา สบาย ตรงไหนกว้างขวาง กว้างขวางมาก สังเกตจะมีพระพิฆเนศแล้วจะมีน้ำอย่างเงี้ยเราอยากจะให้มีน้ำเลย มันจุ่มเย็นดิ เดี๋ยวเราจะมาโซนข้างนอกตรงนี้ นะคะที่เพิ่นจะจำหน่ายบูชา ให้บูชา ให้บูชาองค์พระพิฆเนศ มีเยอะมาก พัดกล่องอะ สามหกจุดหก มันมาแล้วเจ้า อันนี้คือ นะคะ เยอะมากนะคะ เยอะมาก นี่ก็สวย อันนี้อะไร
สี่พันเก้า
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า
นี่ก็สวย
เอ่อเสวยสุขอะครับที่นอนเอกเขนก
เออ
องค์ใหญ่มี
เสวยสุขเนี่ย
ครับเสวยสุข
องค์เนี่ยกะลูก
เนี่ยที่เขามาดูเขาแล้วสามหมื่นสอง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ไปแล้วเนี่ย
มีมีอยู่นอก
มาใหม่นี่
กะ
ครูบอกว่ามาใหม่แล้ว
อ๋อ อันนี้ก็สวย
อันนี้งานมาจากอินเดีย
เออเหมือนกันนะเนาะ
ครับเหมือนกับเกียนะครับ
เหมือนเหมือนองค์นะ
องค์ใหญ่เดี๋ยวรอบ้านใหม่กันไหม
ใช่ครับ
สามหมื่นสอง
สวยมากเลย
อันนี้เป็นห้องปางอะไรอย่างคะเนี่ย
เสวยสุขครับ
เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับอันนี้เหลือองค์สุดท้ายสำหรับล็อตนี้นะครับถ้าล็อตต่อไปนี่เอ่อราคามันจะขึ้นแล้วครับเพราะทองเหลืองมันขึ้น
อ๋อ
มีที่ไว้อ่ะแม่
ต้องหาไว้ในบ้าน เปิงไหม
ยังบอกเปิดรอบ้านใหม่กัน
ฮะ ถ้ามาเอาองค์นี้ก็เอาองค์น้อย อันนี้สามหมื่นสอง แต่ก็สวยสวยมากๆบูชา
ยังเขาผลิตเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มีครับแต่ว่าราคาอาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับ
อ๋อราคามันจะขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าทองเหลืองมันขึ้นครับ
อืม
ขจัดอุปสรรคทุกเรื่อง
นี่ราคาขึ้น
เออ ราคาตั้งแต่บอกค่ะ
อันไหนครับ
องค์ไหน
องค์เนี่ยค่ะ
องค์นี้นะ
ที่นั่งเนี่ย
อันนี้แปดพันเก้าครับ
เท่าไหร่ก็
แปดพันเก้า
แปดพันเก้า
ลงมาดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
เท่าไหร่ก็
แปดพันไป
แปดพันเก้า
แปดพันข้าวเออ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
นี่งานอินเดีย
ค่ะ อันนั้นเก้าพันเก้า
เราเอาองค์ใหญ่อีก
เออนี่จะสวยนี่จะตั้งสวย
อ่าอันนั้นมันจะก็จะต่ำเตี้ยไปหน่อย
อันนั้นเป็นจะนอนเสวยสุข อันนี้
ก็ได้ก็ได้อันนี้ก็ได้
นี่ มีหนูมีอะไรไหม มีบริวารป่ะเนี่ย
อันนี้มันมีอ่ะ
มีองค์นั้นมีบริวารเป็นอะไร พี่ขอดูแถมก้ามา
อันนี้
อ๋อนี่อยู่เอง อยู่เอง อันนี้คือเสวยสุข มันจะตั้ง
หรือว่าสวยสุกเราก็เอาเราองค์ใหญ่
อืมเนาะ
อันนี้ไปก่อนนี่เนาะเพราะว่าอยู่บนโต๊ะมันก็จะเตี้ยไปหน่อย
เอานี้ไปก่อนบูชา เออ
ครับ
ถ้าองค์
นี่เดี๋ยวก็หาหนูเสริมได้ครับ
อ๋อ
หนู
ใส่แก้แหวนเงินทองได้
หนูว่าแม่เออลูก อันนี้ก็มีฮะนี่ก็น้อย
มันเป็นเรซินครับ
เอาหนู
Gajanan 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 Gajanan.
บรรจุห่อเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะอัญเชิญเปิ้นไปไว้ที่บ้านเฮาเนาะเพื่อจะได้มีความ สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จสำหรับองค์ใหญ่นั้นเดี๋ยวรอถ้าทำบ้านใหม่อย่างเสร็จนะเจ้าก็คงจะได้มาบูชาเปิ้นนะคะถ้าเป็นของเฮาไม่รู้เป็นของเฮา <laughs> เนาะก็ขอบูชาเปิ้นอย่างเงี้ยตลอดนึกถึงเปิ้นตลอดนะคะแล้วเปิ้นก็จะประทานพรให้เฮานะคะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครต้องการความสำเร็จแบบนี้นะเจ้าเชิญที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศนี่เป็นของพระพิฆเนศพระเนตรอะไรอย่างคะ
พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเชียงใหม่
พระพิพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเชียงใหม่ ให้มาดูวันใหม่ นี่เลยเจ้าตอนนี้ก็ได้บูชานะคะองค์พระพิฆเนศหรือองค์เทวรูปนะเพิ่นฮ้องเทวรูป องค์พระพิฆเนศนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ อองค์หนึ่งก็ แปดพันเก้าร้อย นะแล้วก็มีบริวารเปิ้นสรุปแล้ววันนี้ บูชาไปทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่บ้านนะเจ้าถ้าอย่างใดนะเจ้าทุกคนทุกท่านนะเจ้าสนใจเนาะหรือว่าอยากจะบูชาอยากต้องการความสำเร็จเรียนเชิญที่นี่เลยนะเจ้าพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศจังหวัดเชียงใหม่สำหรับวันนี้เราก็คงจะมา ถือว่า ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังจะได้จะได้ก็ฝากเลยนะเจ้าช่องครูเปีย Channel ถ้าชอบคลิปนี้ขอกดไลค์ถ้าชอบยังไงก็กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะเจ้าเราจะทำคลิปดีๆมานำเสนอกันต่อๆไปแหมนะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
Gajanan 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 Gajanan.